สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เลย SanMinifarm สวัสดีครับอ่ะตอนนี้มาติดตามเบิ่งอาการ อ่าบุญโฮมครับ หลังจากที่ เอ่อเพิ่น เรามีอุบัติเหตุกันตอนเมื่อวานนะครับเนาะ ตอนไปเลี้ยงครับนะ ครับงัวพอทรายครับนะมันตกมาจากที่สูงครับ นี่ก็เอ้ยเขามาเบิ่งอาการครับเนี่ยเพิ่นเป็นจังไดแน่ เนาะ แล้วเพิ่นจะฮู้ตัวนะครับ เขามามัน ย่านโดนฉีดยาฉีดหยังบ่ มันเลยลุกตึงตังตึงตังมานี่ครับนะนอนอยู่นะครับ เห็นนอนแต่เช้าแล้วมาส่องนะ ลุกขึ้นมาครับนะ ครับ ไปอยู่แก่นะครับบ่มีมันไปครับนะ คุณครับ ย่างได้บ่ครับ สิดูสิขามใส่ครับ เบิ่งมา เบิ่ง ออกมาบ่ดู เจ็บบ่ครับนะออกมาเช็คอาการครับ ย่างไปจั่งใด ตัวเพิ่นก็จะบ่มีปัญหาแรงนะครับ แต่ว่ากลัวเด็กน้อยในท้องนะครับนะ เป็นจั่งใดเนี่ย มาจับเบิ่งนะครับเนาะ จับได้บ่ ครับลูบบ่ได้เจ็บคิงครับนะอาจจะเจ็บคิงครับจับแล้วลูบบ่ได้ อันดิดๆๆนี่ครับเจ็บคิง นี่ด้านหลังครับนี่นี่เจ็บด้านนี้ครับ เจ็บอยู่ครับ ตกมาทางหลังเลยครับเนาะ ครับคิงบ่ได้เจ็บครับปกติสรุปเนี่ยจะพออยู่ได้นะครับเนาะ นี่ครับตรงนี้น่าจะเจ็บครับนะแม่นครับนั่นแม่นเลย ครับนะครับทกขาเลยครับนะครับเนาะ นี่หล่นลงมาด้านนี้ครับนะ ตามซ้ำหัวซ้ำมาได้เนี่ยครับนะ นี่ครับเนาะ จับบ่ได้ครับจับคิงบ่ได้เลย อันนี้น่าจะ เป็นยังไงบ่ฮู้ครับนี่ ด้านหลังเพิ่นนะแผ่นหลังนี่ นี่ตรงมันยังติดอยู่ครับวันนี้บ่ปานใดครับ วันนี้บ่ปานใดแต่วันนี้จับบ่ได้ครับนี่เจ็บช่วงนี้แล้วครับตกลงมากลางๆจับจับด้านนี้นะครับนะเดี๋ยวจะจับให้เบิ่งครับ นะครับตกขาเจ็บครับนะ เดี๋ยวว่าจะฉีดยาแก้อักเสบให้นะครับนะ ปวดบวมอักเสบครับนะ เมื่อวานค่ำครับเขามาค่ำนะเลยบ่ได้ฉีดยา รอเบิ่งอาการนะครับนะว่าเป็นจั่งใดแน่ เจ็บ มันจับแล้วรู้สึกเจ็บครับนะ บายบ่ค่อยได้ครับ เจ็บคิงครับ บ่ปานใดครับ นี่ช่วงนี้ไปครับเนี่ยช่วงนี้ช่วงนี้ครับบวมๆครับนี่ นี่กระแทกลงมาคือหงายหลังลงมาเลยครับนะลงมาข้างหลังเลย ช่วงนี้ช่วงนี้ครับนะนี่ สู้บ่ได้ ตรงนี้สิโดนเต็มๆครับนะ แผ่นหลังนะครับนะ แต่โชคดีแน่ครับนิดนึงเพราะว่า ไอ้โก้นี่ก็บ่แน่ใจครับเพราะว่าตอนลงมาโดนมาซ้ำมาช่วงใดแน่บ่ฮู้ครับ บริเวณแถวๆนี้นะครับนี่ ตกลงมาซ้ำครับนะ บาดแผล นี่ก็ห้อยครับนี่ มันจะนอนอยู่ด้านนี้ครับนะหลังมันจะติดด้านพุ่นครับนะ หลังนั้นผมจะติด ขอบที่มันตกลงมาครับนะมันก็จะนอนท้องหงายอยู่ด้านนี้นะครับ ช่วงนี้ช่วงนี้มันหนีครับนะช่วงนี้ช่วงนี้นะครับเนี่ย น่าจะต้องให้ยาครับนะต้องเป็น เอ่อเป็นยา ปวดบวมอักเสบครับลด ปวดบวมอักเสบเอาลิ้นบ่ไปนะแล้วก็เป็น ยาบำรุงแน่ครับนะ ตรงนี้นะ เช็คอาการ ดินบ่ เดี๋ยวเป็นยังไง มาแล้วดูเดี๋ยวเพิ่น เขามาแปลกๆเพิ่นฮู้ครับนะ ต้องให้ยาเพิ่น มันจะย้านจะตื่นจักหน่อยนะ ครับ บุญโฮมนะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอครับนะก็ต้องระวังครับนะ ไปเลี้ยงรวมฝูงครับขนาดอยู่คอกเจ้าของก็มีการ ชนกันตำกันอยู่ครับเนาะ นี่ครับนี่ถึงจะแยกคอกนะครับเนาะ แยก คอกออกมาครับเป็นล็อกเป็นล็อกครับนะโดยปกติก็บ่ได้แยกครับนี่แยกเป็นล็อกนี่เฉพาะคอกคอกแรกดั้งเดิมมาคอกร่วมนะครับคอก แรกครับ คอกอีกคอกหนึ่งของแยกออกไปเป็น SanMinifarm นี่ก็เป็นออกจากหนีครับนะเป็นแยก ออกไปเพื่อแบ่ง งัวครับก็บ่ได้หลายครับนะก็สิบสอง สิบสามตัวครับนะ สิบสอง เจ็ดบวกห้าไปสิบสอง สิบสองตัวนะครับนะก็บ่ได้หลายแต่ว่า ต้องเป็นสัดส่วนครับเนาะ จริงๆการออกแบบคอกนี่ก็มีมีอันนี้ครับนะ มีปัจจัยนำก็เป็น ข้อดีนำแต่ว่านี่ มันแก้ไขบ่ได้นะครับนะก็คือ มาแก้ไขทีหลังก็จะได้ประมาณนี้ครับเนาะแก้ไขทีหลังก็อยู่ประมาณ เอ่อ ภาพบ่นิ่งมา เอ่อ เป็นล็อกเป็นล็อกจั่งซี้ครับก็ถือว่าพอได้อยู่ครับเนาะ อ่านี่นี่ก็คอกรวมคอกใหญ่คอกกลางนี่จะอยู่ แม่แดง กับลูกแล้วก็ น้ำตาลกับลูกครับที่เพิ่นถือกันอยู่ นอกนั้นก็แยกหมดครับนะสำหรับท่อฝันก็อยู่ทางซ้ายนะครับแล้วก็ เอ่อ สมโชคก็อยู่กับทวีโชคนะครับนะข้างขวาแล้วก็นี่ตัวนี้ก็เป็นบุญโฮมครับนะ บุญโฮมซึ่งเขาด้านนู้นได้นะครับแล้วด้านนี้มันเป็นอย่างคือแพงคิงด้านพี่ครับนะด้านด้านขวามือนี่ครับ ด้านขวามือนี่เจ็บบ่ ไก่ครับนี่ก็ไก่ครับ เอาห้างออกก็มาไข่ไหมครับ มีปัญหาอยู่ครับ ด้านนี้มันน่าจะเจ็บปานใดครับ ด้านนี้ ครับ ถือว่า ยังดีครับเนาะ แต่ว่าเด็กข้างในเราบ่ทันรู้ครับนะให้ขอให้ปลอดภัยครับ ดงมีดินเห็นบ่ อยากให้ลูบคอครับไว้ใจแล้วครับคือ คิดว่าบ่โดนฉีดยาแล้วมันก็ น่าจะ สบายใจแล้วครับนะนั่นก็เครียดอยู่ครับเนาะ อะไรเครียดอยู่เดี๋ยวลองไปจับไม้ครับนะที่เดิมครับนะ แต่มันนี่มัน เจ็บป่ะ ให้แน่ครับเจ็บป่ะ อ่าเราจับได้แล้วครับ แรกขามันยังเอาขึ้นอยู่ครับนะ ตอนจับนี่นะครับนะ ขามันยังอยู่ปกติครับ ตอนเอาขาขึ้นครับ เช็คเช็คไปครับ เดี๋ยวเพิ่นอาจจะเจ็บอยู่ครับ ถือว่า ได้บายได้ครับนะ อืมตำรวจ ตำรวจไปทุกจุดครับเนาะ โดนหนักๆก็คือด้านช่วงหน้านะครับเนาะ ช่วงตรงนี้ครับนะมีปัญหาครับช่วงนี้มันตามกันมันในช่วงข้อนี่บ่ปานใดครับนะแต่ปัญหาคือถ้า ช่วงนี้ครับนี่วันนี้สำคัญนี่ครับวันวันนี้สำคัญ เช็คอาการครับ คงจะต้องนวดให้สักพักครับเนาะเดี๋ยวเช็คอาการไปนำแล้วก็ ว่าจะหยุดถ่ายครับถ้าเพิ่นบ่ทันตื่นนะครับเราจะได้รู้ ว่าบั่นใดเพิ่นเจ็บคิงแหน่ครับนะแล้วก็ว่าจะให้ยาดอกครับเนาะ ตอนนี้เพิ่นเอ่อเพิ่น ไว้วางใจและปลอดภัยแล้วเพิ่นนะฮะ เพิ่นคิดว่าปลอดภัยแล้วก็บ่ตื่นแล้วครับนะจับได้แล้วเดี๋ยวจะจัดการเพิ่นจักหน่อยครับเช็คกันนะครับ คลิปนี้ก็ ส่ำนี้ซะก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ